ส่วนช่วงนี้ค่ะจะพาไปแลกความเดือดร้อนของคนที่เลี้ยงไก่ไข่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเขาไปพบการลักลอบนำข้าวแล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยขาดทุนด้วยค่ะโดยสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ภาคใต้ได้เปิดเผยว่าพบมีการลักลอบนำข้าวไข่ไก่จากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาขายนะคะก็ทำให้เกษตรกรคนที่เลี้ยงในภาคใต้เนี่ยเดือดร้อนราคาตลาดก็ตกต่ำจนต้องขายขาดทุนค่ะ นายยศพงษ์ธีราวุฒิเลขานุการสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ภาคใต้เปิดเผยว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ในภาคใต้เนี่ยกำลังเผชิญกับวิกฤตการขาดทุนหนักจากการลักลอบนำข้าวไข่ไก่จากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะจากมาเลเซียซึ่งทำให้ราคาไข่ในตลาดเนี่ยตกต่ำจนเกษตรกรเนี่ยต้องขายขาดทุนเกือบฟองละหนึ่งบาทนะคะสถานการณ์นี้เนี่ยส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อผู้เลี้ยงไก่ไข่ทั่วภาคใต้ที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมกับผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายค่ะสถานการณ์พันนี้เนี่ยเกิดจากไข่ที่ลักลอบที่ขายในราคาถาดละเจ็ดสิบบาทในขณะที่ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรไทยเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสองบาทต่อถาดความแตกต่างของราคาเนี่ยมีถึงสามสิบบาทต่อถาดเลยนะคะทำให้เกษตรกรต้องแข่งขันด้วยการลดราคาลงมาอยู่ที่เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าบาทต่อถาดส่งผลให้เกิดการขาดทุนสะสมค่ะโดยนายยศพงษ์ระบุว่าสำนักงานเศรษฐกิจกำหนดต้นทุนราคาเลี้ยงไข่ไก่ไว้ที่สามบาทสี่สิบสตางค์ต่อฟองแล้วก็สามารถบวกกำไรได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรต้องขายในราคาทุนหรือว่าต่ำกว่าทุนเนื่องจากต้องแข่งขันกับไข่ที่ลักลอบแล้วก็มีราคาถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัดทำให้ตอนนี้ในไล่ฟาร์มเริ่มจะมีปัญหาแล้วด้วยค่ะ
นายยศพงษ์เผยนะคะว่าปัญหาการลักลอบนำข้าวไข่เนี่ยมีมานานแล้วค่ะตั้งแต่ คึงก็รุนแรงขึ้นในช่วง ห้าถึงหก เดือนที่ผ่านมาหลังจากมาเลเซียยกเลิกเงินสนับสนุนผู้เลี้ยงไก่ในประเทศก็ทำให้ไข่จากมาเลเซียเนี่ยไหลเข้ามาในไทยมากขึ้นโดยพื้นที่หลักที่มีการลักลอบนำข้าวก็ได้แก่ปัตตานียะลานราธิวาสและก็ songkhla บางส่วนซึ่งสามจังหวัดชายแดนใต้ไม่มีฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ก็เลยต้องพึ่งพาไข่จากภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ทั้งนี้ค่ะการส่งไข่ข้าวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยลดลงอย่างมากเลยนะคะเนื่องจากไข่ลักลอบสามารถขายได้ในราคาที่ถูกกว่าส่งผลให้เกษตรกรรายย่อยรายรายต้องหันมาขายในพื้นที่ด้วยการดำราคาค่ะนอกจากผลกระทบทางเศรษฐกิจแล้วนะคะการลักลอบนำข้าวไข่ก็ยังเสี่ยงต่อสุขภาพของผู้บริโภคด้วยนะคะเนื่องจากว่าไข่พวกนี้เนี่ยไม่ผ่านการตรวจโรคหรือว่าด่านตรวจอย่างถูกต้องอาจจะนำโรคเข้ามาสู่ประเทศค่ะซึ่งสมาคมก็ได้ร้องเรียนไปยังกรมปศุสัตว์แล้วก็มีการประชุมกับด่านกักกันสัตว์ songkhla พร้อมกับมีการเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้มีการเข้มงวดการตรวจสอบร้านค้าแล้วก็ประสานงานกับศุลกากรเพื่อแก้ไขปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรนั่นเองค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
แต่สิ่งที่เราตรวจสอบได้ก็คือเรื่องของใบเคลื่อนย้าย เพราะไข่ไก่ในเมืองไทยถ้ามีการย้ายข้ามจังหวัดเกิน สามหมื่น ฟองนะครับ ต้องมีการชี้ได้ถึงแหล่งที่มาที่ไปนะครับของไข่ แต่ถ้าไข่ที่ลักลอบมาเนี่ยมันจะไม่มีใบเคลื่อนย้าย ซึ่งจะไม่มีหลักฐานตรงนี้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่สามารถตรวจสอบได้ก็คือผู้บริโภคเองเนี่ยก็ต้องตรวจสอบว่าไข่ที่ซื้อมา มีค่าความสดหรือเปล่า ไข่แดงอ่ะ นูนแล้วก็ไข่ขาวเป็นวุ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่มีความสดนะครับ ก็อาจจะสงสัยได้ว่าไข่นั้นเป็นไข่ไม่มีคุณภาพหรือไข่ลักลอบได้ครับ แล้วก็ ผู้บริโภคครับก็ก็ต้อง อาจจะต้องซื้อจาก จาก ร้านเดิมๆที่เชื่อใจได้